10 ละครในตำนานช่อง 3 สมัยนี้ก็เทียบไม่ติดละครในตำนานช่อง 3 เรื่องไหนที่จำได้และหลงรักมากที่สุด 1. อย่าลืมฉัน แอนติก เป็นเรื่องราวของสุริยาวดี กับเขมชาติ ซึ่งรักกันขณะเรียนมหาวิทยาลัย โดยให้สัญญากันว่าจะแต่งงานกันหลังเรียนจบ และเขมชาติได้มอบแหวน Forget Me Not สวมนิ้วของสุริยาวดี เพื่อแทนความรักของเขา แต่มีเหตุการณ์พลิกผันเมื่อสุริยาวดีต้องลาออกจากมหาวิทยาลัย กระทันหันเพื่อไปแต่งงานกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเพราะจำเป็นชดใช้หนี้ให้กับครอบครัว โดยไม่ได้บอกเข็มชาติทำให้เขาเสียใจและเจ็บแค้นเธอมาก 2. เรือนมยุรา เรื่องราวพีเรียดที่เกิดขึ้นในยุคสมัยปลายราชวงศ์บ้านพลูหลวง เมื่อครั้งที่กรุงศรียังเป็นราชธานี ผู้เขียนเล่าถึงครั้งที่ถูกปกครองอยู่ด้วยพระเจ้าเอกทัต 3. วนิดา วนิดาวงศ์วิบูลย์หญิงสาวที่ถูกบิดาจับแต่งงานกับพันตรีประจักษ์นายทหารรักษาพระองค์ที่ต้องมารับเคราะห์กรรมแทนน้องชาย 4. สวรรค์เบี่ยงในปีพ.ศ. 2551 ก็ได้รับความนิยมเรตติ้งอยู่ที่ 21.7 กับตอนอวสานของละครเรื่องนี้ละครเรื่องนี้ยังได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำ 5. เล่ลับสลับร่าง ราเมล จากหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เขาเป็นคนเจ้าระเบียบ และเพตราซูเปอร์สตาร์ผู้หยิ่งผยอง เธอเป็นคนที่ดูถูกเพื่อนร่วมงานของเธอ โชคชะตานำพาทั้งสองให้สลับร่างกัน พวกเขาต้องเผชิญภัยความยากลำบากและอุปสรรคต่างๆ เพื่อค่อยๆ ปรับปรุงแบ่งปัน ดูแลและพบรักแท้ 6. อุ้มรัก เมื่อตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองพลาด แต่เธอไม่ต้องการจึงขับไล่เขาออกไป และหลังจากนั้นพยายามที่จะเอาเด็กออกแต่ก็ทำไม่ลง จึงพยายามที่จะหาพ่อให้ลูกในท้องแทน ในขณะที่เชนก็พยายามตื้อที่จะขอรับผิดชอบโดยตลอด 7. สามีตีตรา ถือเป็นอีกหนึ่งละครคุณภาพสุดฮอตที่สร้างปรากฏการณ์กระแสความนิยม จนผู้ชมติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองของผู้จัดแอนทองประสม 8. แต่ปางก่อน เป็นนวนิยายไทยแนวย้อนยุค ที่สร้างจากบทประพันธ์ของแก้วเก้า มีการสร้างเป็นละครโทรทัศน์มาแล้วถึง2ครั้ง คือในพ.ศ. 2530 และพ.ศ. 2548 9. โสมส่องแสง เรื่องราวของเจ้ารอยอิน และเจ้านางรอยคำ เจ้านางน้อยแห่งเวียงสรอง เมืองที่เคยสงบสุข แต่โดนโค่นล้มระบบการปกครอง 10. อาญารักษ์ เป็นผู้แต่งคนเดียวกันกับไซโศก อาญารักษ์สร้างทั้งหมดรวมๆ4เวอร์ชัน